สวัสดีค่ะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะก๋วยเตี๋ยว มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ มีขาไก่ด้วยค่ะ มีข้อด้วยข้อ นะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะโอ้ให้หลานไปซื้อให้ผักก็ไม่เอามาให้ด้วยเลย พอดีมันมีซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่ เดี๋ยวจะไป เดินดูสักหน่อยค่ะ ใกล้บ้านด้วย กินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแต่มาม่า <laughs> เมื่อคืนก็กินมาม่ากัน ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย
ใช่
เองถุงเท้าไม่เก็บไปด้วย โอ้ยกินอะไรกันเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวไก่ ไม่ให้มะระมาเลยไก่มะระ อันพี่เดวกินก๋วยเตี๋ยวกับยายลูก พี่เดวซื้ออะไรมากินคะ
น้
บูมกินหมดไหม
หมด
ให้มันไปเรียกพี่กรณ์มาช่วยกิน
พี่เติมน้ำมันไป แล้วก็ เติมยางเกือบแตกพี่ ทำไมอะ เหลือแค่10
ไปซื้อของใช้ไปชุดนี้แหละ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าไปหรอก มันใกล้ๆเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว ไปชุดเดิม เพราะว่ามันไม่ไกลค่ะมัน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของ แอดคาราบาวเขาเปิดใหม่ ก็ใหญ่พอสมควรค่ะ มันอยู่ใกล้บ้าน
น้องนะ
ออกไปประมาณป้ายรถเมล์เองค่ะ ออกจากบ้านไปประมาณป้ายรถเมล์ ใกล้ๆเอง ข้อเปื่อยดีจังเลยค่ะ เปื่อยมากเลย ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ